อ่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> เสียงสาม วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เราจะพาแม่ไปฉลองวันเกิดกันที่เวียดนาม หลักๆก็จะมีเป็นฮอยอัน ดานัง แล้วก็เวไปทั้งหมด สี่ วัน สาม คืน แล้วก็จะมีพักที่บาน่าฮิลด้วย หนึ่งคืน อยากไปมาก พูดทุกวันจนแบบได้ไปตอนนี้ไม่พูดแล้วได้ไปแล้ว บอกว่ามันร้อนนะ แต่ว่าดูชุดของแม่
พร้อม
เราเดินทางกับทัวร์เหมือนเดิม ใช้บริการครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เพราะว่ารอบแรกไปจีนกับแม่ แล้วก็น้องสาวประทับใจเลยได้ซื้อใช้บริการอีก เรามากินข้าวกันดีกว่า อืม หวานเจี๊ยบ เป็นไง
หวานน
<laughs> หวานนำ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารตอนกลางวันที่นู่นเลยละกัน ระหว่างทางก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นระยะ กินข้าวก่อนนะ ตอนนี้อยู่ข้างในแล้วนะคะ มารอรับกระเป๋าที่สายพานผ่านตมเรียบร้อยแล้ว ไม่ถามอะไรเลยสแตมป์อย่างเดียวปุ๊บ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 เพราะว่าคนเยอะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว กระเป๋านานมากเลยทุกคนยังไม่มาเลยอ่ะ ดีแล้วที่เมื่อเช้าเราอ่ะแบบไปกินข้าวเช้ากันก่อน กว่าจะมาถึงก็คือแบบบ่ายแล้วอ่ะ อันนี้อันนี้ชอบบ๊วยคืนชีพ โอ้โหเพิ่งเคยเห็น ก็บ๊วยอ่ะไอ้ที่มันดูหน้าแบบอัศจรรย์ใจเค็ม พี่เสื้อเขียวที่เราเห็นอยู่พี่ผู้ชายค่ะไปพร้อมบริษัทนี้ยังไม่เคยมานะ เช็คอินปุ๊บครั้งแรกครั้งแรก ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็คือออกจากสนามบินนั่นแหละไม่มีอะไรละโอเค ทุกคนเราถึงร้านอาหารกลางวันของวันนี้แล้ววันที่หนึ่ง มาถึงแล้วอู้อาหารเยอะมาก มื้อแรกก็จัดเต็มเลย กับข้าวเยอะมากจุกทุกมื้อ มันเหมือนปลาราดน้ำปลาเลยแม่แม่คล้ายๆ แต่ว่าไม่ใช่คล้ายๆอาหารไทยเลย อร่อยอยู่นะ อืม อาหารอร่อยมากได้เลย ไปกินข้าวต่อกันนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ฮอยอันแล้ว เดี๋ยวจะพาไปกินชามอสชามอสจริงๆเคยกินแล้ว แต่ว่าโอ้หลายปีละ สมัยนู้นที่มาแบบเคยซื้อชุดประจำชาติของเวียดนามชุดอ่าวหยายใส่ด้วยนะ เพราะตอนเนี้ยอากาศค่อนข้างร้อนโอ้ลืมบอกไปอันนี้หมวกหมวกสีแดงที่ทุกคนเห็นอยู่ ก็คือได้ฟรีพี่ไกด์เพิ่งแจกให้บนรถเมื่อกี้ก่อนที่จะลงมาคนละหนึ่งใบ เป็นแบบแก๊งอนุบาลหมีน้อยมาเที่ยวอะไรเงี้ย ก็น่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็เดินตามกัน เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเย็นเนี้ยคุยกับแม่ว่าแบบตอนแรกที่แม่บอกว่าจะแบบไม่สระผมมาสี่วันใช่ไหมจะไปสระผมใช่ปะอยากไปสปาผมเวียดนามดู เสร็จแล้วค่อยออกมาเดินพาดูอีกทีหนึ่งว่าแบบมีอะไร โอเคเรามาถึงแล้วไปเดินเข้าไปข้างในกัน ตรงที่เราเข้าไปนั่งตะกี้เนี่ย มันคือมีแค่นั้นแล้วก็ข้างหน้าเขาไม่ได้ให้ถ่ายมันจะเป็นแบบเหมือนบรรพบุรุษอะ feel แบบโต๊ะหมู่บูชาอะไรเงี้ย มา ตะกี้เนี่ยที่เรานั่งถ่ายคือบ้านใช่ไหมโบราณแล้วก็ที่เราเดินข้ามมาตะกี้เนี่ยมันคือสะพานไทยญี่ปุ่น ก็คือมีแค่นี้ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบใหญ่ ๆ เดินยังไม่ถึงสิบห้าก้าวเลยศาลเจ้าของคนจีนกวางตุ้ง มีมังกรพ่นน้ำด้วย ทุกคน <laughs> ตลกอะมันไม่เป็นทรงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปขอพรข้างในกัน ที่เนี่ยใช้เงินไทยก็ได้นะ หรือว่าจะใช้เป็นเงินเวียดนามก็ได้เหมือนกัน ถ้าสะดวกกว่าก็แลกเป็นเงินเวียดนามเลยดีกว่า ทั้งถ่ายรูปทั้งถ่ายวิดีโอพร้อมกันสองมือนะ เพราะว่าอันนี้ถ่ายวิดีโออยู่ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องถ่ายรูปให้แม่เป็นไง ทำสองอย่างพร้อมกัน ไปต่อคิวก่อนนะ เนี่ย มันคือร้านนี้ ชามอสปกติมาเที่ยวกับแม่จะไม่ค่อยมีรูปนะ เพราะว่าแม่จะให้ฉันเป็นคนถ่ายให้ จะถึงคิวเราแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจ่ายด้วยเงินเวียดนาม Two thank you นี่เราได้มาแล้วทุกคน มันคืออันนี้ นี่ได้แล้ว เราลองชิมกันเลย สดชื่น แก้วละหนึ่งหมื่นแปดพันดอง ประมาณยี่สิบห้าบาท ไปเลย อยากเดินไปตรงไหน เดินเลย จำด้วยนะว่ากลับตรงไหน <laughs> ไปกันต่อ ตอนเย็นคนเยอะนะทุกคน มาเดี๋ยวเดินไปตรงนู้น นี่เราพาทุกคนเดินออกมาข้างนอกแล้วนะ สามใบร้อย โอเค อ่ะ เอาเงินเงินเงินไทยอ่ะ
ดองไหมดอง อ๋อเอานี้ได้นะ
เงินไทยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ดีนะ ที่ไกด์เขาเตือนมาก่อน เห็นไหมเขาเห็นเมื่อกี้มันเป็นแบงค์ใหญ่สุดของเวียดนามเลยนะ แบงค์ห้าแสนอะ เทียบเท่าของบ้านเราก็คือแบงค์พันหนูก็เลยบอกว่าเป็นเงินไทยไปเลย ถ้าเราต่อเป็นเงินไทยก็ต้องจ่ายเงินไทย รับเงินไทย แต่ถ้าเป็นต่อเป็นเงินเวียดนามอ่ะ เป็นเงินดองก็ต้องเป็นเงินดอง เป็นเงินเวียดนาม ไม่งั้นอ่ะมันจะมีในส่วนของ rate แลกเปลี่ยนอ่ะ มันจะเกินความเป็นจริง เกือบแล้วอย่าเดินเกือบแล้ว เสร็จแล้วหลังจากที่เราเดินที่ฮอยอันเสร็จปุ๊บ เราจะไปกันต่อที่ล่องเรือกระด้งเหมือนอยู่บ้านเลยเหมือนถึงว่าเหมือนเหมือนอยู่ไทยเลย แล้วร้อนแล้วต้องเดินเที่ยวในขณะที่มันร้อนอ่ะ มันเป็น low season ของคนไทยใช่ป่ะคนไทยจะไม่ค่อยเที่ยวช่วงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของเวียดนามอ่ะช่วงเดือนเนี่ย ที่เรามามันเป็นเดือนมิถุนาจะเป็นช่วงแบบเด็กๆปิดเทอมกันสามเดือนเนี่ยเขาก็จะ ท่องเที่ยวกัน ก็เหรอ ฮึบ นั่งไปประมาณสักสิบห้ายี่สิบนาทีได้ก็ถึงละไม่ไกล
ไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่แล้ว
ถ้าเกิดว่าร้านถ้าร้านกินร้านลูเซียนโอเคเด็ด
มาเลย ล่องเรือกระด้ง
ถูกด้วย
ใช่แล้วถูกต้อง อืมถึงแล้วถึงแล้วนี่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 เตรียมเลย
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเขาถ่ายให้ก็ นั่งไงเนี่ยนั่งอย่างนี้เหรอ
ขอบคุณค่ะ เออ อากาศกำลังดีเลย อันนี้คือพี่คนพายของเรานะคะเรือ
โอ้ยวันนี้เยอะอะ
คือ ถ้าพายไม่เป็นมันก็จะหมุนอยู่กับที่ โอ้คน
คนเยอะอะมันอยู่นี้เยอะเลยอ่ะโหนู่นนะอีกนั่นน่ะ
เยอะเลย ใช่ เยอะมาก โอ้โห
<laughs>
โอ้มันเยอะ มากเต็มเลยอ่ะ
Ngồi với lại còn sót đi chứ cũng chưa đâu.
เยอะมากทุกคนโอ้โห
Hai đi sót thấy.
นี่นี่วิธีการพายแบบว่าอย่างนี้นี่เขาพายกันแบบนี้ นี่ แต่พี่ๆเขาพายทุกวันเขาน่าจะแบบว่าแข็งแกร่งละโอ้อากาศดี มา
Còn cái nào mới đi sông bá đâu.
ก
Đi đi
เออสนุกนะแบบเป็น แบบว่าสังคมที่แบบว่าคนพายมาอยู่ด้วยกันเยอะๆแล้วก็สร้างอาชีพให้เขาอ่ะ
ใช่
ดีนะหนูว่า ทำเป็นแบบธุรกิจเลยอ่ะ โอ้พาเข้าซอย
อ๋อมันจะย้อนกลับทางเดิมใช่ไหม
ไม่ได้กลับทางเดิมใช่ กลับอีกทางหนึ่ง เป็นไง <laughs> จะหลับ จะหลับแล้วมั้งเนี่ย
บรรยากาศดี
น่านอนสุด
น่าหลับ
ๆ อืม เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้รูปมาด้วยหนึ่งใบหนึ่งแสนดอง นี่อันนี้ทุกคนคืออันนี้ มันน่ารักมาก เห็นไหมเห็นไหมน่ารักมาก เอาจริงติดแค่เรื่องอากาศร้อนนิดหน่อย แต่นอกนั้นก็คือถือว่าสนุกอยู่นะ สถานีต่อไปน่าจะไปกินข้าวนะ คิดว่าน่าจะไปกินข้าวก่อน แล้วก็ไปสะพานมังกรไม่ก็สะพานแห่งความรัก เราให้เข้าโรงแรมประมาณนั้น เดี๋ยวไปเจอกันที่ location ต่อไปกันเลย นี่เราถึงร้านอาหารที่จะทานกันเย็นนี้แล้ว Golden Light ปลาหมึกก่อน มีความแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ จะเหมือนต้มยำก็ไม่เชิง วันนี้ไก่ อืม เออไก่อันนี้ดี มันเหมือนส้มตำแต่ก็ไม่ใช่ มันเหมือนยำก็ไม่ใช่อ่ะบอกไม่ถูก มันไม่ได้แย่แต่แค่แบบ เอ๊ะ อันนี้ขาหมูนะ จะคล้ายๆพะโล้ก็ไม่เชิง จะเหมือนขาหมูก็ไม่ใช่ แต่ก็แต่ก็โอเค แต่ก็ได้อยู่ ไปกินข้าวต่อก่อนนะ แล้วไปเจอกันที่สะพานมังกรเลย เดินตาม ไปก่อน ด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนั้นก็คือสะพานมังกร ความยาว หกร้อยหกสิบหก เมตร แล้วก็มี Merdragon อยู่ข้างหน้าเรา Merdragon นะไม่ใช่เมอร์ไลออน จะทำคล้ายๆกับของสิงคโปร์ แล้วก็จะมีสะพานแห่งความรัก แบบมาคล้องกุญแจกันอะไรอย่างนี้ feel แบบแม่น้ำเจ้าพระยา นี่สีเขียวตรงนี้ Merdragon มันไม่ได้มีอะไรคือที่ดูอะมันจะมีบางช่วงที่มันแบบมีไฟมีพ่นไฟอะไรเงี้ย แต่ในคือไม่มีอะไร จริงๆมันพ่นน้ำได้ไหม อันไหนคือสะพานแห่งความรักอะ อ๋อ นี่ไง มันคือสะพานนี้แหละ นี่ไงเดินมาแค่นี้แหละ แค่มาดูว่ามันเป็นยังไงโอ้ยแม่มีเรือตรงนั้นด้วย ก็คือนี่ หมดแล้วมีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรตรงนั้นเดินไปมันก็แบบว่า มันจะเป็นสะพานแล้วก็มีของขายอะประมาณนี้แหละ ก็จะคล้องกุญแจตามราว ตามราวของสะพานเดินยาวไปตรงนู้นแล้วก็มีของขายที่สะพานด้วย นี่น้องมังกร สะพานมังกร คน เสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็จะเดินทางกลับเข้าที่พัก ฝั่งนู้นคือแบบว่าดูเจริญมากทุกคน คือแบบไฟแบบสะพรึมมากนู่นฝั่งนู้นคือแบบดูเจริญมากทุกคน มาเตรียมตัวเดินทางเข้าโรงแรมกัน โอเคทุกคน ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วกำลังรอรับกระเป๋าได้ห้องแล้ว ห้าศูนย์สอง ชื่อโรงแรม Magnolia Hotel กระเป๋าของวีรวันคืออันนี้ครับ จริงๆเขามี welcome drink ตรงนั้นด้วยนะ เป็นไง welcome drink เป็นไงแม่
อืมอร่อย
น้ำอะไร
ไม่รู้ <laughs>
ไม่รู้ ขึ้นห้องเดี๋ยวเราไป room tour ในห้องกัน ไปชั้นห้า โอเคถึงห้องแล้ว ห้าศูนย์สอง ของเรา ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องดื่มฟรี น้ำและชา โซนห้องนอนแบบ request เป็นเตียงแบบ twin นี่ โอเคอยู่นะหนูว่า จริงๆ อยากลงไปเดินเล่นนิดนึงอ่ะ อันนี้วิวข้างนอก ก็คือไอ้ตรงที่บอกว่าโอ้ยฝั่งนู้นมันดูเจริญจังเลยอ่ะ มันก็คือฝั่งที่มันเจริญแล้วจริงๆ เป็นฝั่งเมืองเก่าก็คือเราอยู่ฝั่งเมืองเก่าที่ตอนที่เราไปถ่ายตรงสะพานมังกรอ่ะ ก็เป็นโซนร้านอาหารเครื่องดื่มและก็โรงแรมต่างๆ เยอะเลยพวกบาร์ร้านกาแฟฝั่งนี้แหละ เต็มเลย นี่ก็เป็นห้องน้ำมีให้ครบหนูนะไดร์เป่าผมอะไรก็มีให้ แปรงสีฟันก็มีให้ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นโซนห้องอาบน้ำโอเคเลยอ่ะ ห้องโอเคเลย เลิศ ชาร์จแบตก่อนแบตจะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวค่อยลงไปเดินดูข้างล่างว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราเดินออกมาข้างนอกโรงแรมแล้ว เหมือนตอนขาที่เราเข้ามาเนาะร้านมันเปิดเยอะกว่านี้หรือว่าเราลงมามันดึกแล้วก็ไม่รู้อะ ร้านเบียร์เปิดอยู่เยอะเลยกับร้านอาหาร ที่เวียดนามเขาก็จะใช้ Grab เหมือนกัน ส่งอาหารแล้วก็แบบพวกรถ ก็ใช้ Grab เหมือนกัน ยังเปิดอยู่เลยนะ ร้านกาแฟร้านชา เดินไปเลย เดินก็คือเดินไปเลย นี่ร้านพิซซ่านี่ทุกคนน่ารักมากเลย ร้านพิซซ่าแบบนั่งอย่างเงี้ยไกด์บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่แบบมันเตี้ยๆราคามันจะโอเค ยิ่งโต๊ะที่แบบว่านั่งกับพื้นมากเท่าไหร่ราคาก็จะแบบโอเคเป็นมิตรจับต้องได้ ยังมีคนกินกาแฟอยู่อะแล้วเขาจะนอนกี่โมงอะถ้าเขากินกาแฟตอนเนี้ย สี่ทุ่มนอนกี่โมงร้านน้ำเปิดดึกมากแล้วคนก็เยอะมากด้วย ก็คือนั่งกินน้ำปั่นกันทุกคน ตอนนี้หมดแล้ว ดู ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยเนาะแล้วก็ไกล
ใช่ ไม่มีอะไรแล้ว มาเดินกลับทางเดิม